สวัสดีค่ะ มื้อนี้กลับมาพบกับอันปัน MG ชัยภูมิอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้จะมารีวิว MG ZS สมรรถนะเป็นเลิศเด้อจ้า มาเบิ่งกันเลยค่ะว่ามื้อนี้มีรุ่นใดแน่ ราคาใดแน่ ไปเบิ่งกันเลยเด้อจ้า
มื้อนี้ก็มาพบกับ AAMG ชัยภูมิค่ะมื้อนี้เอซิมาแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ MG ZS รุ่นดีค่ะ ราคาอยู่ที่ 719,000 บาทค่ะ ตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษสุดๆเลย ดาวเพียง 19,000 บาทค่ะลูกค้าแล้วผ่อนเพียง 10,173 บาทเท่านั้น เรายังบ่พอนะคะ โปรโมชั่นพิเศษสุดๆสำหรับเดือนนี้เลย เอแถมชุดแต่งให้อีกรอบคันค่ะฟ้าวๆเด้อ เดี๋ยวไปเบิ้งรุ่นต่อไปเลยค่ะ
ก็มาเบิ้งรุ่นต่อไปกันเลยเด้อจ้า รุ่นนี้นะจ้าก็จะเป็น ZS รุ่น X เด้อจ้า ราคาเงินสดอยู่ที่ 759,000 บาทค่ะ รุ่นนี้ก็คือจะเป็นรุ่นรองท็อปเด้อจ้า โปรโมชั่นช่วงนี้นะจ้า รับรถจ้าอยู่ 19,000 บาท ส่งอยู่ที่ 10,700 บาท โปรโมชั่นพิเศษเฉพาะเดือนนี้เด้อจ้าค่ะเฝ้าๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ้งรุ่นต่อไปกันเลยเด้อจ้า
สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้มาพบกับมิวแล้วอีกแล้วนะคะมิว MG ชัยภูมิจ้ะมื้อนี้มิวจะพาลูกค้านะคะมาแนะนำในรุ่นของ ZS ในรุ่นของตัว V หรือว่าเป็นรุ่นท็อปของเขานี่เองนะจ้า วันนี้โปรโมชั่นดีๆนะจ้าพี่น้องจ๋าคือโปรดาวน้อย ดอกเบี้ยพิเศษสุดแล้วก็ฟรีพิเศษเลยก็คือว่าชุดแต่งรอบคันให้พี่น้องในเดือนนี้เท่านั้นนะคะสำหรับแคมเปญของ ZSV นะคะหรือว่า ZS ของเราทุกรุ่น ในมื้อนี้ในเดือนนี้ของเขาคือกัน พบกันที่ MG ชัยภูมิได้นะคะ